เขาบอกกันว่าถ้าทุเรียนปลิงมันหลุด แปลว่ามันสุก เจ้าพวงมณี พวงมณีใช่ไหม พวงมณี มันสุกแล้ว แล้วเขาก็บอกอีกว่า ลองเคาะดูเสียงมันดังยังไง เสียงนี้แปลว่าสุก ใช่ไหม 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 ฮะ เราจะแกะ แกะ แกะ โอ๊ย จะออกไหม โอ๊ย ออกมาแล้ว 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 นี่คือพวงมณี โอ๊ย ใครอยากกิน ใครอยากกิน นี่ นี่คือพวงมณี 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 อื้อหือ อร่อย อร่อยมากเลย ไม่เคยกินทุเรียนพวงมณี รสชาติ อืม อธิบายไม่ถูกแต่หอมมาก หอมมาก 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 อื้อหือ อื้อหือ โอ๊ย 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 เดี๋ยวจะแกะต่อให้เสร็จเลย อร่อยมากเลย ใครอยากกินมา มา มา มา